ต่อเลยครับ น้อง นี่ต้องเฮ็ดเฮ็ดแกนใส่แกนสุดชายใหม่ได้พี่น้อง ที่มันหัก แกนมันหักแล้วครับเห็นไหมตัวนี้ก็บินนะนะโอ้บ่แน่น่าสิได้อาจสิได้ถ่ายทั้งชุดทั้งรางบน เออ นี่ เออ เสียไปแล้ว โอ้ลูกปืนอยู่ข้างบน อ๋อได้เลยได้ อืมไป ได้แล้วได้แล้ว นี่ตัวนี้ครับเราบ่ระวังมันสิกระเด็นหนีนะครับพี่น้อง เออ ตัวลูกปืนมัน ตัวนี้ก็บ่เป็นมีปัญหา ตัวนี้ก็สิแตกแตกแตกอยู่แต่ว่า น่าสิใช้ได้อยู่ตัวนี้แตกนิดนึง ไม่เป็นไร ไม่ ไม่มีผล แต่ว่าหาตัวใหม่เอาตัวใหม่มาเปลี่ยนมีชุด มีชุดเปลี่ยนอีก มีชุดเปลี่ยนอยู่ ที่ใส่ว่าตัวนี้ชุดเปลี่ยนมันอยู่ โอ้ยคือไวแท้วะ นี่ครับ นี่ชุดเปลี่ยน ของพ่อใหญ่มีหลายครับมีหลายสั่งมาไว้ละ สั่งมาไว้เป็นกระตักนี่ตัวนี้มันหักพี่น้องมึงสังเกตมั้ย มันสิหัก อันนี้ของใหม่ครับนี่ตัวเก่ามันหัก หักก็ต้องถิ่ม ตัวนี้ต้องถิ่ม แล้ววันนี้ก็สปริงสปริงพวกนี้ นี่ สปริงพวกนี้ สปริงพวกนี้ก็ต้องใส่ มันที่มีสปริงเลยมีลูกปืน มันมีลูกปืนสองลูกมีลูกปืนครับ ลูกปืนน้อยๆถ้าบ่ถ้าบ่ระวังมันจะกระเด็นเด้เมื่อกี้นี่เพราะว่าบางคนบ่รู้นี่กระเด็นหายเลย หายไปเลยนะครับนี่บอกให้ ของพวกนี้คือมันมันมันเป็นสปริงข้างในเพราะว่าดึงมาแต่เฮาบ่รู้น่ะแต่ว่าเฮาบ่มีแนวบังไว้นี่มันสิหายไปเลย ส่วนมากอะแล้วพวกนี้มันซื้อยากครับบัดนี้ สั่งของสั่งยากนี่ เฮาเอาใส่ปึ๊บนี่นี่ได้แล้วครับใส่เลย นี่พอแล้วเฮาใส่สปริงกับลูกปืนมันที่อยู่นี่ครับ เขาก็มาใส่นี่มันก็ได้แล้วครับนี่ ใส่ตัวนี้มันเป็นบล็อกมันเป็นบล็อกของมันอยู่แล้วพี่น้องนี่นี่ลงไปยึบปึ๊บนี่เห็นป่ะ แล้วฝาตัวนี้เป็นฝาปิดฝาล็อก ไม่ยากไม่ยากเลยพี่น้องขันปิดเลย นี่ครับ โอ้เดี๋ยวต้องต้องใส่น้ำมันนิดนึงเพราะว่าตัวนี้ เพราะตัวนี้มันจะฝืดที่ตัวหลังบูท นี่ครับบูทตัวหลังมันนี่นี่ บูทแกนแกนตัวนี้ นี่แกนตัวนี้อยากอยากอยากนั่นหน่อยนึงเด้อ ต้องอัดจังหน่อย นี่ เดี๋ยวใส่ เดี๋ยวมันใส่อย่างไรเพราะมัน เพราะมันลื่นมาพี่น้อง น้ำมันมันสิ ไปมัน ไปทางนั้นทางนั้นก็ต้องใส่ ใส่นี่ โอ้สามนาทีกว่าเลยพี่น้องต่ออีพีหน้าครับ มันไว ขันเลยบัดนี้ครับใส่นี่ ใส่แล้วขันเลยเพราะว่าเขาหยอดน้ำมันไปแล้วใส่น้ำมันไว้เขาบ่ใส่น้ำมันใส่แต่จระบีเลยเพราะจระบีแห้งมันแข็งมันก็ฝืดครับ ต้องหยอดน้ำมันใส่น้ำ น้ำมันเป็นน้ำมันใด พวกนี้แหละน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องหยอดหน่อยๆบ่ต้องหยอดหลายเด้อพี่น้องบ่ต้องหยอดหลายเด้อครับ หยอดหลายบ่ได้ ข้างหน้านี่ครับเขาเบิ่งว่าคันมันฝืดเขาก็ต้องหยอดอีก ตัวนี้ สังเกตเบิ่งตัวนี้พอลางคนมันสิลืมใส่เลยตัวนี่นี่มีน็อตตัวนึงอยู่ นี่ครับ สังเกตมันบ่ยากเลยครับนี่มีน็อตมีน็อตตัวนึงอยู่นี่ก็มาใส่นี่มันสิมีล็อกของมันปั๊บนี่ขันน็อตเข้าไปก็แล้วเลยครับ น็อตโดยมากมันจะเป็นแหว่กัน นี่ครับ นี่ นี่น็อตตัวตัวล่างมันดิ ขันใส่ ไม่ยากครับตัวนี้เพราะเขาใส่สุดทรายนี่สุดทรายถ้ามันหลวมถ้ามันตัวนี้แกนมันสึกเขาก็เปลี่ยนใหม่ได้บ่กี่บาทเขาสุดทรายน่ะมันบ่ได้มันตัวนี้บ่พังเด้ อ่าเขาเปลี่ยนแต่แกนเปลี่ยนแต่ตัววอลเล่มันนะ มันบ่หยังครับ อันนี้เนี่ยเด้อพี่น้องอันนี้ พอแน่นแล้วปุ๊บเขาก็หยอด หยอดน้ำมันข้างหน้านิดนึง เพราะข้างหน้ามันจะแข็ง หยอดเข้าไปเลยสองหยด สองหยดพอ แต่หยอดหลายมันทีนั่นมันสิไหลลงอาบเนาะ เริ่มมอนเลย เริ่มมอน เพราะว่า พอไฟพออันนั้นเขาใส่อะไรหมดล่ะ เพราะนั้นเขาก็ลองเลยครับว่า ลองแต่ว่าการลองนี่มันต้อง ป้องกันเด้พี่น้อง มันสิเฮ็ดชุดชุด มันจะมีชุดกันกันช็อตอยู่ พ่อใหญ่เฮ็ดไว้ปลั๊กกันช็อต กันช็อต คันเฮาใส่ชุดตัวกันช็อตคันมันช็อตนี่ ปุ๊บมันก็สิมี มันสิตัดมันสิมีไฟขึ้น เฮาบ่ต้อง อ๋อสองนาทีกว่าอีกแล้วครับโอเคครับพี่น้องไปลองกันครับ เดี๋ยวไปลอง มันสิลองนี่ก็ได้มันก็บ่มีปัญหาเดี๋ยวเดี๋ยวสิลองนี่นะครับโอเคครับ ต่อครับ ตัวนี้ ฟิวบ่ขาดแต่ว่าสายไฟเข้าเครื่องขาดพี่น้องมันสองตัวแล้วสิสายไฟเข้าเครื่องขาด ตัวนี้คือกัน ตัวนี้ก็สายไฟเข้าเครื่องคือกันขาดเอาลองเบิ่งอะไรพี่น้อง ลองเบิ่งก็ได้คันบ่นั้นเราก็ปิด นี่เสียบเลยครับ เสียบเบิ่ง มันบ่เป็นหยังมันช็อตมันก็สิไหม้เราก็เปลี่ยนใหม่ นี่เบิ่งเด้อ เบิ่งสังเกตเบิ่งตรงนี้ครับ นั่นไปแล้วครับ แต่สวิตช์มันอาจสิบ่ดีเพราะเราก็ต้องซ่อมสวิตช์เบอร์หนึ่งเออนี่เบอร์หนึ่งกันเราปล่อยนี่มันสิมันสิบ่หมุนว่าเอาเบอร์สองดิเอาเบอร์สองนี่ได้เห็นบ่ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เบอร์สามนะเบอร์สามก็ไปแล้ว แสดงว่าเครื่องมันดีเพราะว่าเรา ต่อสายไฟเข้าไปแล้วอันนี้เขาเอิ้นว่าเส้นผมบังภูเขาแล้วพี่น้อง อ่าต่อได้ โดยที่แบบว่า ฟิวส์ก็บ่ขาด มีสวิตช์อย่างเดียวที่ที่เราต้องเราต้องซ่อมใหม่ข้างล่าง เปิดท้ายออกแล้วเปิดเปิดสวิตช์สวิตช์โดยมากนี่ถ้ามันถ้ามันบ่สะอาดหน้าสัมผัสมันหน่อยเราก็ขัดหน่อยนึงแล้วก็กดให้มันลงให้มันสัมผัสมันแข็งหน่อยนึงมันก็ได้แล้วครับ เออมันหน้าสัมผัส แน่นๆนะนะโดยมากมันสัมผัสนิดเดียว เออ อันนี้เขารู้เลยเขากดเขารู้เลยนี่เบอร์หนึ่งนี่ เบอร์หนึ่งเขากดปั๊บนี่คันเอามือมือเขาบ่วางมือออกมันสิมันก็ติดอยู่แสดงว่ามันมันบ่แน่น มันหน้าสัมผัสนิดเดียวพอเขาวางปั๊บมันสิอ้าว พอเขากดปุ๊บมันสิติดนะนี่ตัวนี้นี่เห็นบ่เห็นบ่พอวางมืออันนี้เขารู้เลยว่ามันมันเขากดเขาเขาไปขัดก็หายแล้วครับ บ่ยากครับได้แล้วครับ โอเค แจ๋ว เดี๋ยวกดให้มัน ให้มันมันไปตกนี่ครับ นี่ครับแล้ว ทรายก็ได้ละสุดทรายก็ได้เรียบร้อยแล้วครับ โอเคแค่นี้ครับ นี่เราเขาเอิ้นเป็นผมบางภูเขาพี่น้อง อันนี้ก็ได้แล้วครับ อันนี้เขาก็เอาตัวนั้นมาประกอบล่างเซตให้ดีๆ เซตให้ลูกค้าดีๆแล้วก็ ประกอบก็ได้เลยครับ โอเคครับผม